สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธัญญา สถาฤทัยกุล วันนี้จะมาบรรยายภาพการผูกข้อมือของชาวปากากญอนะคะ ภาพนี้ก็จะเกี่ยวกับการผูกข้อมือของชาวปากากญอของเราค่ะ ในการผูกข้อมือของชาวปากากญอนะคะ ปีหนึ่งจะมี 2 ครั้งในเดือนกุมภาพันธ์กับเดือนกันยายนค่ะ ซึ่งในการผูกข้อมือนะคะ ก็จะผูกเพื่อความสามัคคีของคนในครอบครัวและคนในหมู่บ้านค่ะ แล้วก็ในการทำพิธีนะคะ ก็จะมีเหล้า มีด้ายสีขาวในการผูกข้อมือค่ะ แล้วก็จะมีข้าวปุก ข้าวต้มมัดของชาวปากากญอของเรานะคะ แล้วก็ใช้หมูหรือว่าไก่ในการทำพิธีค่ะ และมีผ้าของชาวกะเหรี่ยงค่ะ วางไว้ในตะกร้านะคะ ซึ่งจะรวมไว้กับสิ่งต่างๆ ที่ต้องใช้ในพิธีค่ะ มาวางรวมกันไว้ข้างๆ ค่ะ